เมื่อวานนะครับทองคำเนี่ยทำ price action ฝั่ง sell ได้สำเร็จนะครับใน Day เอช โฟร์ แล้วก็ เอช วัน ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเขายกตัวสามารถที่จะเล่น sell ได้นะครับ ผมจะดักรอ สาม ราคานะครับ ที่ราคาแรก สามสี่หนึ่งหนึ่งจุดแปดเจ็ด สามสี่สองเก้าจุดศูนย์หนึ่ง และ สามสี่สี่สี่จุดหนึ่งห้า นะครับ การ sell นะครับขอให้เป็นการ sell ในระยะสั้นนะครับเพื่อมีโอกาสที่เขาจะดึงขึ้นแล้วทะลุไปทำ new high ได้นะครับสำหรับฝั่ง buy ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นการย่อนะครับมันนี่และก็ใน time frame week เองเขาก็ยังเป็น price action ฝั่ง buy นะครับ เพราะฉะนั้นเล่นได้ สอง ทางนะครับ การย่อลงมานะครับฝั่ง buy ผมจะไปดักรอ buy ที่ สามสามหกศูนย์จุดสามหก และ สามสามสามเก้าจุดสามหนึ่ง สอง ราคานี้ก็น่าจะเพียงพอในการถือนะครับ เผลอๆจะได้กินคำใหญ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ เทรดกันอย่างระมัดระวังครับ สวัสดีครับ